สวัสดีจ้าพี่น้อง FC ทุกคนจ้า สวัสดีพี่น้องผู้กำลังชมคลิปเบิ่งคลิปของป้าแอ๋วเนาะจ้า ช่องนี้คือช่องบ้านสวนฟาร์มหมูคนอุบลเด้อจ้า หลายมื้อเนาะจ้ะพี่น้องบ่ได้เฮ็ดคลิปเว้าคุยนำพี่น้อง เพราะว่าบ้านป้าแอ๋วเนาะจ้ะอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีเนาะจ้ะ มีพายุฝนมานะจ้ะพี่น้อง ฝนก็ตกแรงลมก็แรงฟ้าก็แรงเนาะจ้ะพี่น้อง บัดนี้ไฟก็ดับจ้ะ มันก็เลยเป็นอุปสรรคในการเฮ็ดคลิปของป้าแอ๋วเนาะจ้ะก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปเว้าคุยนำพี่น้องหลายมื้อเนาะจ้ะ บัดนี้พายุก็ผ่านไปแล้วจ้ะฝนเซาตกแล้วแดดออกละ ก็เลยมาเฮ็ดคลิปจ้ะ ในคลิปนี้เนาะจ้ะพี่น้องป้าแอ๋วจะมาเว้ามาคุยสู่พี่น้องฟังเกี่ยวกับปัญหาเนาะจ้ะที่มันเกิดขึ้นกับคนเลี้ยงหมูคือเฮาเนาะจ้ะแล้วบัดนี้ปัญหาตัวนี้นั่นถ้าคนเลี้ยงหมูที่ว่า เพาะพันธุ์ลูกหมูขายคือของป้าแอ๋วเนาะจ้ะพี่น้องป้าแอ๋วว่าส่วนหลายนั่นต้องเจอปัญหาตัวนี้แทบทุกคนเนาะจ้ะพี่น้องเดี๋ยวป้าแอ๋วจะเว้าให้ฟังเนาะจ้ะว่าปัญหาตัวนี้มันคืออิหยังเนาะจ้ะที่ว่าคนเลี้ยงหมูนี่ต้องพ้อต้องเจอแทบทุกคนเนาะจ้ะส่วนหลายแล้วเราสิมีวิธีแก้ไขป้องกันจั่งใดให้ปัญหาตัวนี้หั้น มันลดน้อยลงหรือว่าบ่ให้มันเกิดขึ้น กับอาชีพการเลี้ยงหมูของเราเนาะจ้ะพี่น้อง บัดนี้สำหรับพี่น้องเนาะจ้ะผู้เข้ามาเบิ่งคลิปใหม่ สนใจในการเลี้ยงหมูสายพันธุ์หมูป่าลูกผสมหรือว่าหมูป่าสายพันธุ์แท้หรือว่าหมูดำพื้นบ้านเนาะจ้ะพี่น้องอยากมาเป็น FC ใหม่ของป้าแอ๋วก็อย่าลืมกดติดตามเด้อจ้าช่องบ้านสวนฟาร์มหมูคนอุบลของป้าแอ๋วจ้า บัดนี้มาเว้าถึงปัญหาเนาะจ้ะพี่น้องที่ว่าคนเลี้ยงหมูคือเฮานี่พบบ่อยที่สุดมากที่สุดเนาะจ้ะพี่น้องเกิดขึ้นแทบกับทุกคนนะจ๊ะที่เลี้ยงหมูเพาะพันธุ์ลูกหมูขายเนาะจ้ะนั่นก็คือปัญหาลูกหมูท้องเสียถ่ายเหลวเนาะจ้ะ ตั้งแต่ระยะแรกเกิดจนถึงรุ่นพู้นละหย่านมเนาะจ้ะพี่น้องเป็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับคนเลี้ยงหมูนี่ถ้าผู้ใดพ้อผู้ใดเจอนี่ก็เฮ็ดให้เมื่อยใจท้อแท้เนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่าถ้าเราแก้ไขบ่ทันนี่รักษาบ่ทันนี่มันก็เกิดการสูญเสียเนาะจ้ะลูกหมูก็ตายจั่งซี้นะ มันก็เฮ็ดให้คนเลี้ยงหมูบางคนนี่ ถอดใจเนาะจ้ะอยากเลิกเลี้ยงหมูพู้นก็มีเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่ามันเป็นปัญหาที่ว่า ถ้าเราแก้บ่ทันนี่คือเราต้องเสียลูกหมูเลยนะจ้ะพี่น้องสำหรับปัญหาลูกหมูท้องเสียถ่ายเหลว แล้วก็ การที่ว่าเป็นลูกหมูที่ร่างกายบ่แข็งแรงแคระแกร็นเนาะจ้ะเลี้ยงนานใหญ่จั่งซี้นะจ้ะพี่น้องปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับคนเลี้ยงหมูเพาะพันธุ์ลูกหมูขายนี่ส่วนหลายน่ะเจอทุกคนเนาะจ้ะปัญหาตัวนี้ บัดนี้เราจะมีวิธีแก้ไขป้องกันจั่งใดเนาะจ้ะพี่น้อง บ่ให้ปัญหาตัวนี้มันเกิดขึ้นกับคนเลี้ยงหมูคือเราเนาะจ้ะ บ่ว่าสิเป็นไอ้ลูกหมูระยะดูดนมแม่ที่ว่ากินนมแม่เนาะจ้ะ หรือว่าลูกหมูที่ว่าเราแยกออกมาเลี้ยงนมขวดเนาะจ้ะพี่น้อง เราจะแก้ปัญหาจั่งใด ป้องกันจั่งใดบ่ให้มันเกิดขึ้นกับลูกหมูของเรา ไอ้โรคท้องเสียถ่ายเหลวนี่เนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าถ้าลูกหมูนี่เป็นถ่ายเหลวนี่ติดต่อกันนี่เกิน3มื้อเนาะจ้ะพี่น้อง เกิน3วันเนาะ ลูกหมูจะเป็นลำไส้อักเสบเลยนะจ๊ะพี่น้อง เป็นโรคลำไส้อักเสบ ถึงระยะนี้นั่นนะ มันจะเป็นระยะที่รักษายากแล้วจ้ะพี่น้อง สำหรับลูกหมูรุ่นระยะดูดนมแม่กินอาหารบ่ทันเป็นเนาะจ้ะพี่น้อง การรักษานี่ ถ้าเป็นถึงระยะ 3-4 มื้อนี่รักษายากแล้ว อาจจะลูกหมูนี่มีโอกาสรอดน้อยเนาะจ้ะ สำหรับโรคท้องเสียถ่ายเหลวในลูกหมูเนาะจ้ะพี่น้อง สำหรับปัญหาเรื่องนี้เนาะจ้ะพี่น้อง ถ้าเรารู้วิธีป้องกันไว้ก่อนเนาะจ้ะ บ่ให้มันเกิดขึ้นกับลูกหมูของเรานี่ มันก็จะช่วยให้ปัญหาตัวนี้บ่เกิดขึ้นกับลูกหมูของเรา บ่เสี่ยงกับการสูญเสียลูกหมูเนาะจ้ะ เดี๋ยวป้าแอ๋วจะเว้าสู่ฟังเนาะจ้ะในการป้องกัน เพราะว่าป้าแอ๋วก็ใช้ในการดูแลลูกหมูของป้าแอ๋วอยู่เนาะจ้ะ เว้าสู่พี่น้องฟังเพื่อว่าพี่น้องผู้เลี้ยงหมูนำกันนี่ อยากเอาไปปรับใช้ในการเลี้ยงหมูของเจ้าของเนาะจ้ะ ตอนที่ป้าแอ๋วเฮ็ดคลิปลง YouTube ใหม่ๆป้าแอ๋วก็เคยเฮ็ดแล้วล่ะคลิปวิธีดูแลลูกหมูท้องเสียถ่ายเหลวเนาะจ้ะ ในคลิปนี้ก็จะเว้าให้พี่น้องฟังอีก เพื่อพี่น้องผู้เข้ามาเบิ่งคลิปใหม่แล้วบ่ทันได้เบิ่งคลิปตัวนั้นเนาะจ้ะพี่น้อง การป้องกันนี่มันก็สามารถสิเฮ็ดได้อยู่ดอกจ้ะพี่น้องสำหรับลูกหมูแรกเกิด เรามีวิธีอยู่เนาะจ้ะ ถ้าเฮ็ดแบบนี้หั้นโอกาสสิว่าลูกหมูสิท้องเสียถ่ายเหลวหั้นก็จะบ่ค่อยเกิดขึ้นเนาะจ้ะพี่น้อง สำหรับป้าแอ๋วเฮ็ดมาอยู่ในฟาร์มของป้าแอ๋วนี่ก็ลดปัญหาตัวนี้ไปได้หลายอยู่จ้ะพี่น้อง ทั้งไอ้ลูกหมูที่กินนมแม่ แล้วก็ลูกหมูที่เราแยกออกมาเลี้ยงนมขวดนมผงนั่นนะจ้ะพี่น้องอยู่บ้านนี่ก็ลดปัญหาเรื่องลูกหมูท้องเสียถ่ายเหลวได้เนาะจ้ะ ถ้าเราป้องกันไว้ก่อนบ่ให้ลูกหมูเป็นนั่นนะจ้ะพี่น้อง สำหรับอยู่ฟาร์มป้าแอ๋วเด้อจ้ะวิธีป้องกันเนาะ ลูกหมูแรกเกิดของป้าแอ๋วนี่ เพิ่นคลอดออกมาในมื้อแรกป้าแอ๋วสิใช้ยากรอกปากให้ลูกหมูเนาะจ้ะ มันเป็นยาฆ่าเชื้อเนาะ ระบบทางเดินอาหาร ระบบทางเดินหายใจเนาะจ้ะ กรอกปากให้ลูกหมูก่อน จั่งเอาลงไปกินนมแม่เพิ่นน่ะนะจ้ะพี่น้อง บัดนี้หลังจากแม่หมูเพิ่นคลอดลูกได้3มื้อแล้วหั้น ป้าแอ๋วก็จะให้เพิ่นกินใบตองกล้วยของกล้วยน้ำว้าเนาะจ้ะ ตอนเช้าแล้วก็ตอนแลงเนาะจ้ะ วันละสองเทื่อ ให้เพิ่นกินติดต่อกันอยู่ 7 มื้อเนาะจ้ะพี่น้อง เฮ็ดอยู่แบบนี้ ป้าแอ๋วนั่นจะบ่มีปัญหาเรื่องลูกหมูท้องเสียถ่ายเหลว ในระยะดูดนมแม่เลยจ้ะพี่น้อง เพราะว่าส่วนหลายนี่ ลูกหมูนั่นมักสิมีอาการท้องเสียถ่ายเหลวตอนที่ว่าอายุได้ประมาณ 7 วันถึง 10 วันเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเราป้องกันไว้ก่อนนี่ ลูกหมูได้กินน้ำนมนำแม่เนาะจ้ะ แม่เพิ่นกินใบตองกล้วยนี่ เพราะว่าใบตองกล้วยน้ำว้านี่มันเป็นยาสมุนไพรรักษาลูกหมูท้องเสียถ่ายเหลวได้เนาะจ้ะพี่น้อง ปัญหาตัวนี้บ่ค่อยเกิดขึ้นกับลูกหมูในฟาร์มของป้าแอ๋วเนาะจ้ะ ตั้งแต่ป้าแอ๋วเฮ็ดคลิปลงในช่องยูทูบ ตั้งแต่ทีแรกๆ ก็เคยเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับวิธีป้องกันดูแลลูกหมูท้องเสียถ่ายเหลวอยู่เนาะจ้ะ ถ้า FC ผู้เพิ่นติดตามมาแต่ทีแรกๆ เพิ่นก็จะเคยฮู้เนาะจ้ะ แต่ว่าที่ป้าแอ๋วมาเว้าให้ฟังอีกในคลิปนี้ก็เพราะว่าก็ยังมี FC ผู้เพิ่นติดตามใหม่เนาะจ้ะ เพิ่นก็ยังทักมาถามมาคุยนำป้าแอ๋วอยู่เนาะจ้ะ กับปัญหาตัวนี้ ป้าแอ๋วก็เลยต้องมาเว้าให้ฟังอีกเนาะจ้ะ เพื่อพี่น้องอยากเอาไปปรับใช้ในการเลี้ยงหมูของเจ้าของ เพื่อมีประโยชน์กับพี่น้องผู้เลี้ยงหมูนำกันเนาะจ้ะ ลดการสูญเสียลูกหมูเนาะ เพราะว่าการที่ว่าเฮาเฮ็ดอาชีพเลี้ยงหมูนี่ เพาะพันธุ์ลูกหมูขายเนาะจ้ะพี่น้อง ลูกหมูนี่มันคือรายได้ คือต้นทุนของเฮาเนาะจ้ะ คือกำไรของเฮา ถ้าสูญเสียหลายนี่ มันก็เสี่ยงกับการขาดทุนเนาะจ้ะ อันใดที่มันพอแก้ไขป้องกันได้ ก็อยากเว้าสู่กันฟังเนาะจ้ะพี่น้อง บัดนี้มาเว้าถึงสำหรับลูกหมูที่ว่าที่ต้องแยกมาเลี้ยงนมผงนมขวดนี่เนาะจ้ะพี่น้อง เฮาจะมีวิธีป้องกันจั่งใดก่อนที่ลูกหมูของเฮานี่จะมีอาการท้องเสียถ่ายเหลวเนาะจ้ะ ถ้าเฮาป้องกันแล้วนี่ มันก็จะบ่ค่อยเกิดขึ้นกับลูกหมูที่เฮาแยกไปเลี้ยงนมขวดเนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวป้าแอ๋วจะเว้าให้ฟังเนาะจ้ะ มาเว้าถึงการแยกลูกหมูออกมาเลี้ยงนมผงสำหรับกรณีแม่หมูเต้านมบ่เพียงพอเด้อจ้ะพี่น้อง ให้เฮานี่สลับลูกหมูนี่ให้ได้กินนมแม่เบิดทุกโตเนาะจ้ะพี่น้อง สมมุติว่าแม่หมูมีเต้านม 12 แต่ว่าลูกหมูคลอดออกมา 15 จั่งซี้นะจ้ะพี่น้อง คือว่าต้องให้ลูกหมูนั่นได้กินนมแม่เบิดทั้ง 15 โตเนาะจ้ะ เฮาก็สลับให้เพิ่นกินซะก่อน บัดนี้ก่อนที่เฮาสิแยกออกมาเลี้ยงนมผงนั่นนะจ้ะพี่น้อง เฮาก็แยกออกมาสามโต บัดนี้ลูกหมูที่เฮาแยกออกมาสามโต เฮาก็ต้องใช้ยากรอกปากฆ่าเชื้อคือกันเนาะจ้ะพี่น้อง ป้องกันไว้ก่อนนะจ๊ะ สำหรับระบบทางเดินอาหาร ระบบทางเดินหายใจเนาะจ้ะ เฮาก็กรอกปากซะก่อน เฮาจั่งแยกออกมาเลี้ยงอยู่บ้านอยู่เฮือนเฮาเนาะจ้ะพี่น้อง บัดนี้ถ้าอากาศมันเย็นกลางคืนนี่ ก็ต้องเปิดไฟความร้อน กกคือเฮากกลูกไก่นะจ๊ะพี่น้อง สำหรับลูกหมูที่แยกออกมา บัดนี้สำหรับการให้นมผงเนาะจ้ะพี่น้อง ถ้าเฮาครั้งแรกเฮาให้ลูกหมูกินนมผง เฮาก็ต้องให้กินตลอดไปเนาะจ้ะพี่น้อง เฮาอย่าไปสลับนม เพราะว่าการสลับนมนี่เปลี่ยนแบบใหม่นะจ้ะพี่น้อง ยี่ห้อใหม่จั่งซี้นะ ลูกหมูหั้นลำไส้อาจจะปรับบ่ทัน เฮ็ดให้ลูกหมูท้องเสียได้เนาะจ้ะพี่น้อง นี่ล่ะจ้ะพี่น้อง ป้าแอ๋วก็มาเว้ามาคุยสู่พี่น้องฟังเนาะจ้ะ สำหรับวิธีป้องกันเนาะ ปัญหาลูกหมูท้องเสียถ่ายเหลวเนาะ เพื่อพี่น้องอยากนำไปปรับใช้ในการเลี้ยงหมูของเจ้าของเนาะจ้ะ เพื่อสิมีประโยชน์กับพี่น้องผู้เลี้ยงหมูนำกันเนาะจ้ะ ท้ายคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเด้อจ้า สำหรับ FC เนาะ ที่ติดตามเบิ่งคลิปนำป้าแอ๋วมาตลอด แล้วก็สำหรับ FC ใหม่เนาะจ้ะ ผู้เพิ่นกดติดตามใหม่ก็ขอขอบคุณหลายๆ แล้วก็ขอขอบคุณ FC ทั้ง สปป.ลาว นำเนาะจ้า เดี๋ยวในคลิปหน้าจั่งใดจะมีเรื่องการเลี้ยงหมูแนวใดมาเว้าสู่กันฟังอีกเนาะจ้ะพี่น้อง จั่งใดก็พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อ อยู่ดีมีความสุขสุผู้สุคนจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า